The Scholar Talk in Education. Podcast by Ed Admin K K U. Editor by Assistant Professor Doctor Darwan Towenkarn.
ผู้นำที่ดีต้องสร้างผู้ตาม แต่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องสร้างผู้นำ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ The Scholar Talk in Education by อี ดี Admin เค เค ยู ผมนายณชนนท์ ศิวรม นักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งประโยคที่ทุกท่านได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ไม่ใช่แค่คำคมธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเป็นแก่นแท้ของภาวะผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผมได้ค้นพบผ่านการศึกษาหนังสือสองเล่มที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก เล่มแรกครับก็คือหนังสือ Distributed Leadership ของ James Spillane นักวิจัยระดับโลกที่บอกเราว่าภาวะผู้นำไม่ใช่แค่ของคนคนเดียว และเล่มที่สองครับคือหนังสือ Leadership ของ จอห์น ซี แม็กเวลล์ ปรมาจารย์ด้านภาวะผู้นำที่สอนเราว่าผู้นำต้องยกระดับตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วเมื่อเรานำเอาองค์ความรู้ทั้งสองมาบูรณาการเข้าด้วยกันครับ สิ่งที่เราได้ก็จะเป็นแผนที่สู่การเป็นผู้นำของผู้นำ วันนี้เราจะไม่พูดถึงภาวะผู้นำแบบเก่าที่ผู้อำนวยการคนเดียวจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเราจะมาค้นพบภาวะผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำที่ทุกคนในองค์กรสามารถเป็นผู้นำได้ในบริบทของตนเอง และที่สำคัญกว่านั้นครับ เราจะเรียนรู้ว่าผู้นำที่แท้จริงไม่ได้เป็นผู้นำคนเดียว แต่เขาสร้างผู้นำคนอื่นรุ่นต่อๆไป ตอนนี้ผมอยากให้ทุกท่านตั้งคำถามกับตัวเองว่าในองค์กรของเรามีผู้นำอยู่กี่คน ถ้าคำตอบของคุณคือคนเดียวหรือก็คือตัวเรา หรือว่า สองสาม คนที่มีตำแหน่ง นั่นหมายความว่าเราอาจจะทำงานหนักเกินไป และองค์กรของเรากำลังเปราะบางเกินไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำงานหนักมาก ประสบความสำเร็จมาก แต่ทำไมองค์กรยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร หรือถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมเมื่อคุณไม่อยู่ทุกอย่างถึงชะงักไป ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในที่ที่ใช่แล้วครับ เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในเส้นทางภาวะผู้นำ การยกระดับจากผู้นำคนเดียวไปเป็นผู้สร้างผู้นำหลายคน จากนักปีนบันไดไปเป็นนักสร้างบันได จากผู้ทำงานไปเป็นผู้สร้างระบบที่ทำงานได้เอง เรามาเริ่มกันที่รากฐานสำคัญที่สุดกันก่อนเลยครับ ก็คือในเรื่องของ Distributed Leadership หรือภาวะผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำ ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมโรงเรียนบางแห่งที่ผู้อำนวยการเก่งมากๆ แต่เมื่อเขาโยกย้ายไปโรงเรียนก็ถดถอยทันที หรือทำไมองค์กรบางแห่งที่มี ซี อี โอ เก่งมากๆ แต่เมื่อเขาลาออกองค์กรก็พังทลายลง เจมส์ สปิลเลนครับ นักวิจัยด้านภาวะผู้นำ จากงานวิจัยของเขาบอกเราว่า การเป็นผู้นำนั้นเกี่ยวข้องกับหลายๆคนเสมอ ไม่ว่าเราจะตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นหรือไม่ เพราะมันคือความจำเป็น ถ้าเราจะแปลเป็นภาษาง่ายๆครับ ก็คือภาวะผู้นำในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีทางที่คนคนเดียวจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมด คุณจะต้องพึ่งพาคนอื่น ต้องแบ่งงาน ต้องกระจายความรับผิดชอบ แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับ ก็คือคุณต้องกระจายความเป็นผู้นำนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การกระจายงาน ซึ่งสำหรับคำถามที่ว่าแล้วพอผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำต่างจากการมอบหมายงานยังไง อยากให้ทุกท่านครับได้ลองจินตนาการสองภาพนี้ดูครับ ภาพที่หนึ่งครับก็คือการมอบหมายงานแบบเดิม ผู้อำนวยการก็จะบอกว่าคุณครูไก่ช่วยไปจัดกิจกรรมวันภาษาไทยให้หน่อย ทำตามแผนนี้นะ แต่หากเป็นภาพที่สองครับที่เป็นภาพภาวะผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำ ผู้อำนวยการก็จะบอกว่าคุณครูไก่ คุณเป็นผู้นำโครงการภาษาไทย ออกแบบได้เลยว่าจะทำยังไง ผมอยู่ข้างๆช่วยเสมอ ทุกท่านเห็นถึงความแตกต่างไหมครับ ภาพแรกคือการกระจายงาน ครูไก่ยังเป็นแค่ผู้ปฏิบัติตามคำสั่ง แต่ภาพที่สองครับก็คือภาพของการกระจายความเป็นผู้นำที่ครูไก่ได้เป็นผู้นำจริงๆ มีอำนาจในการตัดสินใจ มีความรับผิดชอบ และได้เติบโต และนี่ครับคือจุดที่ทรงพลังที่สุดของภาวะผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำที่สปิลเลนเน้นย้ำ ก็คือแนวปฏิบัติด้านภาวะผู้นำถูกสร้างขึ้นมาในปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้นำ ผู้ตาม และสถานการณ์ของพวกเขา คำว่าปฏิสัมพันธ์นี้สำคัญมากๆครับ ไม่ใช่แค่ว่าผู้อำนวยการทำอะไร แล้วครูทำอะไรจึงเป็นภาวะผู้นำ แต่ว่าเป็นผู้อำนวยการและครูมีปฏิสัมพันธ์กันยังไง ในสถานการณ์แบบไหนครับ นั่นคือความเป็นภาวะผู้นำครับ ซึ่งอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับ เหมือนการทำอาหาร ถ้าเรามีเชฟที่เก่งครับ ก็คือผู้นำที่ได้มาจากการแต่งตั้ง แล้วก็มีผู้ช่วยเชฟหลายคน ก็คือครูและบุคลากรในโรงเรียน มีส่วนผสมที่เปรียบเสมือนกับทรัพยากร และก็มีสถานการณ์ก็คือบริบทของโรงเรียน อาหารจานนั้นครับจะออกมาอร่อยหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เชฟคนเดียว แต่ขึ้นกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างทั้งเชฟ ทั้งผู้ช่วย วิธีการสื่อสารกัน การทำงานร่วมกัน และสถานการณ์ที่อยู่ในครัวนั้น งานวิจัยของสปิลเลนครับ พบว่าในโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จ มักจะมีผู้นำที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการตั้งแต่ สามถึงเจ็ด คนครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับ ก็คือยังมีผู้นำที่ไม่เป็นทางการอีกมากมายที่อยู่ในโรงเรียน คอยขับเคลื่อนความสำเร็จให้กับโรงเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนที่อยู่ในห้องเรียน เจ้าหน้าที่และบุคลากร หรือแม้แต่นักเรียนที่อยู่ในบางบริบทครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำได้ทั้งสิ้น และคำถามคือ ถ้าภาวะผู้นำควรกระจาย แล้วเราจะทำยังไงให้คนเหล่านี้ครับ กลายเป็นผู้นำจริงๆ นี่แหละครับคือจุดที่จอห์นซีแม็กเวลล์เข้ามาตอบคำถามนี้อย่างชัดเจน จอห์นซีแม็กเวลล์ครับ ปรมาจารย์ด้านภาวะผู้นำที่มีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี เขาได้บอกว่าในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เขาได้เริ่มทำงาน หนังสือที่เกี่ยวข้องกับภาวะผู้นำเนี่ยหาได้ยากมากๆ ตอนนั้นในโลกธุรกิจครับก็จะมีแต่เรื่องของการบริหาร แต่ว่าเมื่อโลกเคลื่อนไหวเร็วขึ้น การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับ การบริหารแบบเดิมอาจจะไม่เพียงพอแล้ว ทำไมล่ะ เพราะว่าหลักการบริหารครับต้องอาศัยความมั่นคง อาศัยปัจจัยที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว มันเป็นระบบเชิงเส้นตรงที่ว่าถ้าใส่สิ่งเดียวกันเข้าไปก็จะได้ผลลัพธ์เดียวกัน แต่ภาวะผู้นำครับแตกต่างออกไป ภาวะผู้นำครับต้องรับมือกับความไม่แน่นอนกับปัจจัยมนุษย์ แล้วก็สถานการณ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือเหตุผลที่แม็กเวลล์ครับได้บอกว่าผู้นำต้องยกระดับภาวะผู้นำอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเร่งยิ่งเร็ว แต่ก้าวไปได้สั้นลงกว่าเดิม แม็กเวลล์ครับเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจว่าสมัยก่อนเราทำแผนระยะยาว สิบ ปี แผนระยะกลาง ห้า ปี แล้วก็แผนระยะสั้น สอง ปีครับ แต่พอมาในปัจจุบันทุกวันนี้ครับ แผน สอง ปีเนี่ยกลายเป็นแผนระยะยาวไปแล้ว ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เคลื่อนที่เร็ว จนทุกอย่างก้าวไปข้างหน้าในกรอบเวลาที่สั้นลง เหมือนเสือชีต้าที่ล่าเหยื่อครับ หลายคนคิดว่าเสือชีต้าที่ล่าเหยื่อเก่งเพราะว่าวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วถึง ห้าสิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ว่าจริงๆแล้วความสำเร็จของชีต้าครับอยู่ที่ความคล่องตัว ความสามารถในการปรับเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับไว การชะลอความเร็วได้ทันที และกระโดดข้ามด้านหน้าได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือสิ่งที่ทำให้เหยื่อของชีต้าครับหนีไม่รอด ฉะนั้นผู้นำในยุคนี้ก็เหมือนกันครับ ความเร็วนั้นสำคัญ แต่ว่าความคล่องตัวนั้นสำคัญกว่า คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงได้เร็วครับ ปรับตัวได้ทันที และยกระดับตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วการยกระดับภาวะผู้นำคืออะไร แม็กเวลล์ครับได้ให้คำนิยามอย่างชัดเจนว่าการยกระดับภาวะผู้นำก็คือความสามารถและความเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงภาวะผู้นำและส่งเสริมความก้าวหน้าด้านดีขององค์กรและตนเอง อยากให้ทุกท่านได้สังเกตนะครับ มันจะมีอยู่สององค์ประกอบ หนึ่ง คือความสามารถ หรือก็คือคุณทำได้ไหม สอง ครับ ก็คือความเต็มใจ ก็คือคุณอยากจะทำไหม ถ้าคุณมีความสามารถแต่ไม่มีความเต็มใจ ก็เท่ากับว่าคุณติดอยู่กับความสำเร็จเก่าๆ แต่ถ้าเกิดคุณมีความเต็มใจ แต่ว่าไม่มีความสามารถ ก็เท่ากับว่าคุณก็จะไม่รู้วิธีว่าจะเริ่มยังไง แต่เมื่อคุณมีทั้งสองอย่างแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าคุณพร้อมที่จะยกระดับแล้ว ตอนนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นแล้วครับ แม็กเวลได้พูดถึงการเดินทางสี่ขั้นของผู้นำที่ทรงพลังมาก ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับแนวคิดของ Distributed Leadership ของ Spillane ด้วยนะครับ โดยแบ่งออกเป็นบันไดสี่ขั้นครับ ขั้นที่หนึ่งครับก็คือขั้นปีนบันไดกับคำถามที่ว่าผมจะไปสูงได้แค่ไหน นี่คือขั้นแรกของผู้นำทุกคนในตอนเริ่มต้นครับ คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าคุณปีนบันไดขึ้นไปเองได้ เหมือนที่แม็กเวลพูดว่าไม่มีใครอยากเดินตามผู้นำที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ที่น่าสนใจครับ คือสปิลเลนบอกว่าการปีนบันไดไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างคนเดียว แต่หมายความว่าคุณจะต้องแสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยมีทุนที่ได้รับการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นทุนมนุษย์ก็คือความรู้ความสามารถหรือว่าประสบการณ์ หรือทุนทางสังคมครับ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายหรือความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่ทุนทางวัฒนธรรมครับ ก็คือความเข้าใจในบริบทขององค์กร หากแต่ว่าการปีนบันไดคนเดียวนั้นไม่เพียงพอครับ และนี่คือจุดที่ผู้นำส่วนใหญ่หลายๆคนครับยังติดอยู่ณขั้นนี้ มาสู่ในขั้นที่สองครับ ก็คือขั้นของการจับบันไดกับคำถามที่ว่าคนอื่นจะไปได้สูงแค่ไหน ถ้าได้รับการช่วยเหลือนิดหน่อย ให้ลองคิดถึงคุณครูในโรงเรียนของท่านครับ มีคุณครูเก่งๆอยู่หลายคนใช่ไหมครับ แต่พวกเขายังขาดโอกาส ขาดความมั่นใจ หรือขาดคนที่ยื่นมือช่วยเหลือเขาในจังหวะที่เหมาะสม นี่แหละครับก็คือจุดที่พอผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำจะได้เริ่มเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อคุณเริ่มจับบันไดให้คนอื่น คุณกำลังกระจายความรับผิดชอบด้านภาวะผู้นำ สปิลเลนครับได้พบว่าการกระจายนี้เกิดขึ้นได้สามรูปแบบครับ อย่างที่หนึ่งครับคือการแบ่งงานอย่างเคร่งครัด ก็คือแต่ละคนครับจะรับผิดชอบงานอย่างชัดเจนแต่ละงานของตัวเอง อย่างที่สองครับก็คือการปฏิบัติงานร่วมกัน ก็คือการทำงานเป็นทีม แล้วก็อย่างที่สามครับก็คือการปฏิบัติงานแบบขนาน ก็คือการที่ทุกคนครับทำงานพร้อมกันคนละด้าน และที่สำคัญครับ แม็กเวลได้บอกว่าการจับบันไดจะต้องเริ่มต้นจากทัศนคติแบบผู้รับใช้ คุณจะต้องถามตัวเองว่าเราจะทำยังไงถึงจะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ถามตัวเองว่าเขาจะช่วยเราอย่างไรให้เราประสบความสำเร็จ แต่การจับบันไดครับยังไม่เพียงพอสำหรับการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ มาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ขั้นที่สามครับก็คือขั้นของการยืดบันไดกับคำถามที่ว่าคนอื่นจะไปได้สูงแค่ไหนถ้าได้รับความช่วยเหลือมากๆ นี่คือขั้นตอนของการเป็น mentor ครับหรือเป็นที่ปรึกษา คุณไม่ได้แค่ช่วยชั่วคราว แต่ว่าคุณยืดบันไดให้เขาปีนสูงขึ้นได้อย่างมั่นคงมั่นใจ แม็กเวลล์ครับได้สอนเราว่า mentor ที่ดีจะต้องมี ห้า คุณสมบัติที่มีความสำคัญครับ หนึ่ง คือเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จจริงครับ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว สอง ครับก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านที่สอนหรือว่าด้านที่แนะนำผู้อื่น หรือว่ามีความลึกนั่นเอง อย่างที่สามครับจะต้องมีวุฒิภาวะครับ ตัดสินใจสิ่งต่างๆจากภาพใหญ่ อย่างที่สี่ครับคือเก่งการตั้งคำถามครับ ไม่ใช่เพียงแค่รีบตอบคำถามอย่างเดียว และคุณสมบัติที่ห้าครับคือมีความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ เล่าเรื่องทั้งที่สำเร็จแล้วก็เรื่องที่ล้มเหลวนะครับ และนี่คือจุดที่สปิลเลนครับบอกว่าปฏิสัมพันธ์สำคัญยิ่งกว่าการกระทำ คนที่เป็น mentor ครับจะไม่ได้สอนแค่เพียงเนื้อหาอย่างเดียว แต่ว่าจะต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงผู้คนผ่านกิจวัตรต่างๆ ผ่านเครื่องมือต่างๆ แล้วก็ผ่านบริบทที่เหมาะสมนะครับ และในตอนนี้ครับมาถึงขั้นบันไดสูงสุดนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างครับก็คือขั้นที่สี่ครับที่เรียกว่าขั้นสร้างบันไดกับคำถามที่ว่าผมจะช่วยพวกเขาสร้างบันไดของตนเองได้อย่างไร นี่คือจุดสูงสุดของภาวะผู้นำครับ เมื่อคุณสร้างบันไดให้คนอื่น คุณกำลังทำอะไร คุณกำลังอนุญาตให้ทำให้เครื่องมือและส่งเสริมให้ผู้นำคนอื่นได้สร้างบันไดได้เอง ฟังดูเหมือนง่ายครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่มีความยากที่สุด เพราะว่าคุณจะต้องปล่อยวางอำนาจจากการควบคุม ยอมให้เขาผิด ให้เขาได้เรียนรู้ ให้เขาได้เติบโต และยินดีครับเมื่อเขาจะก้าวไปได้ไกลกว่าคุณ แม็กเวลล์ครับได้เล่าถึงเรื่องของเพื่อนเขาครับ เฟรด สมิธ ที่เขาได้เป็น mentor ให้ ซี อี โอ รุ่นใหม่ครับ ยี่สิบ คนเป็นเวลา สาม ปี เมื่อเฟรดรู้สึกว่าเขาได้พร้อมแล้วครับ เขาก็ปล่อยให้ ซี อี โอ เหล่านั้นครับได้ไปสร้างบันไดของตนเอง ซึ่ง หนึ่ง ปีต่อมาครับ ซี อี โอ ทั้ง ยี่สิบ คนครับก็ได้กลับมาขอบคุณเฟรดครับ แล้วก็ได้มอบเป็นคริสตัลที่สลักข้อความว่าเขาได้พาเราไปถึงจุดที่มีความสูงสุดนะครับ นี่แหละครับคือผลลัพธ์หรือว่ามรดกที่ยิ่งใหญ่ครับของการเป็นผู้นำ มาถึงในส่วนนี้ครับ เมื่อเรานำแนวคิดของหนังสือทั้งสองเล่มครับมาผสมผสานกันจะเกิดอะไรขึ้น สปิลเลนครับได้บอกเราว่าภาวะผู้นำเกิดจากปฏิสัมพันธ์ไม่ใช่การกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ส่วนแม็กเวลครับได้บอกว่าผู้นำต้องยกระดับเพื่อสร้างผู้นำคนอื่น เมื่อรวมกันครับเราจะได้สูตรที่ทรงพลังก็คือ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ภาวะผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยการพัฒนาผู้นำในทุกระดับให้สามารถสร้างผู้นำคนอื่นๆต่อไปได้ อยากให้ลองคิดถึงโรงเรียนของทุกคนครับ แทนที่จะมีแค่ผู้อำนวยการคนเดียวที่เป็นผู้นำ ให้ลองนึกภาพว่าหัวหน้ากลุ่มสาระแต่ละคนก็จะเป็นผู้นำทางด้านหลักสูตร และก็เป็นกำลังสำคัญที่จะสร้างครูรุ่นใหม่ และก็เป็นผู้นำหลักสูตรในรุ่นต่อๆไป ส่วนครูที่ปรึกษาครับก็จะเป็นผู้นำในด้านการดูแลนักเรียน และกำลังจะสร้างนักเรียนให้เป็นผู้นำรุ่นต่อๆไป ส่วนครูผู้สอนครับ แต่ละคนก็จะเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรม และก็กำลังจะสร้างครูคนอื่นให้กล้าทดลองสิ่งใหม่ เห็นไหมครับว่านี่คือภาวะผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำในระดับสูงสุด ไม่ใช่เพียงแค่การกระจายงาน แต่เป็นการกระจายการเป็นผู้นำ สำหรับผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา นักวิชาการและคุณครูที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ ทุกท่านครับอาจจะสงสัยว่าฟังดูดีนะ แต่ว่าจะทำได้จริงไหมในบริบทของโรงเรียนของเราหรือว่าในบริบทของประเทศไทย แม็กเวลครับได้พูดไว้อย่างดีมากคือ ดีที่สุดของวันนี้ยังไม่พอสำหรับความท้าทายในวันพรุ่งนี้ และสปิลเลนครับก็ได้เตือนเราว่าการเปลี่ยนโฟกัสจากการมุ่งเน้นเฉพาะการกระทำของผู้นำไปสู่การปฏิสัมพันธ์ในการกระจายความเป็นผู้นำเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่รู้ไหมครับว่าความท้าทายนี่แหละครับที่เราจำเป็นจะต้องยกระดับภาวะผู้นำที่จะสร้างผู้นำรุ่นต่อไป ถ้าทุกอย่างง่ายทุกคนทำได้แล้วจะต้องการผู้นำไปทำไม ผู้นำที่แท้จริงครับหรือผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในยามที่มีความไม่แน่นอน มีความท้าทาย และสิ่งที่เราจะทำได้ในตอนนี้ก็คือเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ผู้นำในทุกระดับของระบบการศึกษา มาถึงช่วงท้ายแล้วครับ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ สาม ข้อคิดสำคัญที่อยากฝากไว้ครับ หนึ่ง เพราะผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ไม่ได้เป็นของคนคนเดียว แต่ว่ามันเกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้นำหลายคน ผู้ตามและสถานการณ์ สอง ครับ คือการเดินทางของผู้นำมีสี่ขั้น ก็คือปีนบันไดด้วยตัวเอง จับบันได ยืดบันได และสร้างบันไดครับ ซึ่งขั้นสุดท้ายคือขั้นตอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และสามครับ คือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดจากความสำเร็จของตัวเอง แต่วัดจากจำนวนของผู้นำที่เขาได้สร้างขึ้นมา ผมอยากให้ทุกท่านครับได้ลองถามตัวเองว่าวันนี้เราอยู่ในขั้นไหนของบันได เรายังคงปีนบันไดคนเดียวอยู่ไหม หรือเริ่มจับบันไดให้คนอื่นแล้ว เรามี mentor ที่ยืดบันไดให้เราอยู่ไหม และเราเป็น mentor ให้ใครบ้าง และที่สำคัญที่สุดครับก็คือเรากำลังสร้างบันไดให้ใครอยู่ไหม ถ้าคุณพร้อมจะเริ่มต้น ผมขอเชิญทุกท่านครับทำสามสิ่งนี้ในสัปดาห์หน้าครับ อันดับที่หนึ่งครับคือจงมองหาคนหนึ่งในองค์กรที่มีศักยภาพ และเริ่มจับบันไดให้เขาอย่างเหมาะสมก็พอ อันดับที่สองครับ จงเริ่มถามตัวเองทุกเย็นว่าวันนี้เราได้ช่วยพัฒนาให้ใครได้เป็นผู้นำบ้าง ถ้าคำตอบคือไม่มีให้ทำในวันพรุ่งนี้ อันดับที่สามครับ จงเปลี่ยนคำถามจากผมจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร เป็นผมจะช่วยคนอื่นให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร ท้ายที่สุดนี้ครับ ผมขออ้างคำพูดที่ทรงพลังของแม็กเวลล์ครับที่ได้เคยกล่าวไว้ว่าถ้าคุณมองภาพใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ภาพนั้นก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และสปิลเลนครับได้บอกกับเราว่าสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ว่าภาวะผู้นำแบบกระจายความเป็นผู้นำถูกกระจาย แต่ว่ามันคือถูกกระจายอย่างไร คุณรู้ไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างผู้นำที่ดีกับผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ความสามารถ แต่อยู่ที่ความเต็มใจที่จะสร้างคนอื่นให้ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วนี้ครับ ในยุคที่ความไม่แน่นอนเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่จะอยู่คงทนคือผู้นำที่คุณสร้าง พวกเขาคือผลลัพธ์ของคุณ พวกเขาคือบันไดที่จะพาองค์กรขึ้นไปสู่ความสูงที่ยิ่งขึ้น และพวกเขาคือคำตอบสำหรับความท้าทายในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นครับ จงเริ่มต้นวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่สัปดาห์หน้า แต่คือวันนี้ จงหาคนหนึ่งที่คุณจะเริ่มสร้างให้เขาเป็นผู้นำ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทำ ผู้นำที่ดีสร้างผู้ตาม แต่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สร้างผู้นำ สำหรับตอนนี้ของ The Scholar Talk in Education by อี ดี Admin เค เค ยู ผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับแรงบันดาลใจและแนวทางที่ชัดเจนในการยกระดับภาวะผู้นำ อย่าลืมนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องใหญ่โตตั้งแต่วันแรก แค่เริ่มต้นที่ขั้นเดียว จับบันไดให้คนหนึ่งคน และถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติม อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของพวกเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ และขอให้ทุกท่านเป็นผู้นำที่สร้างผู้นำ ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ในทุกๆวัน สวัสดีครับ